ยังมีข่าวที่น่าสนใจให้ชมกันอีกค่ะ เกิดอุบัติเหตุสยองปีใหม่รถตู้นำนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพไปน้ำตกทีลอซูอำเภออุ้มผางจังหวัดตากประสบอุบัติเหตุเบรกแตกชนภูเขาและตกลงไปในเหวบนดอยลอยฟ้าตำบลโมโกรมีผู้เสียชีวิตทันทีสองคนบาดเจ็บหกคนเหตุเกิดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ส่วนรายนี้เกิดขึ้นที่อำเภอกำแพงแสนรถกระบะคันหนึ่งเกิดเสียหลักเพราะบรรทุกคนมาถึงสิบคนฟาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างทางมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนอีกเจ็ดคนรวมทั้งเด็กสี่คนบาดเจ็บสาหัส ก่อนหน้านั้นรองอธิบดีกรมขนส่งทางบกเพิ่งไปปล่อยแถวระดมตำรวจเจ้าหน้าที่ขนส่งและหน่วยกู้ภัยร่วมกันออกตรวจวัดความเมาที่อำเภอนครชัยศรีและหวังว่าอุบัติเหตุในปีนี้จะลดลงเช่นเดียวกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งนำเจ้าหน้าที่ออกให้คำแนะนำโครงการเมาไม่ขับแก่ผู้ขับขี่ที่ถนนสายผู้แคลมศักดิ์อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีบอกว่าปีนี้ผู้ขับขี่ส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือดีเกิดเหตุนายจิรศักดิ์จิรบวรหนุ่มทาสยาบ้าชะตาขาดเมายาหาเรื่องทำร้ายคู่อริเจอดีถูกวัยรุ่นสองพี่น้องนายบุญชูและนายประเสริฐชุ่นพาณิชย์แทงตายจมกองเลือดเหตุเกิดที่ลานวัดเกาะแก้วอำเภอบางคนทีเมื่อคืนตำรวจภูธรอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจับกุมนายวิรัตกิจสะสมสมาชิกอบตลาดงาหลังคนบ้านพบอาวุธปืนหลายกระบอกกับยาบ้าและมีผู้ร้องเรียนว่านายวิรัตซึ่งเป็นหัวคะแนนให้ผู้สมัครคนหนึ่งชอบแสดงอิทธิพลข่มขู่ชาวบ้าน นายบรรหารศิลปะอาชานำลูกทีมปราศัยหาเสียงที่ห้าแยกงาช้างอำเภอเมืองอุทัยธานีมีคนฟังประมาณห้าร้อยคนนายบรรหารบอกว่าผู้สมัครบางคนกำลังถูกป้ายสีดังนั้นฟังแล้วขออย่าได้หลงเชื่อ ส่วนการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่สองวันนี้จังหวัดอ่างทองทั้งสองเขตคนยังไปใช้สิทธิ์กันอย่างหนาตาและยังไม่มีรายงานการทุจริตแต่อย่างใด ต่างกับที่ลพบุรีคนคึกคักแต่มีรายงานการนัดจ่ายเงินของหัวคะแนนหลายจุดใกล้ๆกับหน่วยเลือกตั้งอย่างไรก็ตามกกต.ยังจับไม่ได้ และไปชมสรุปข่าวกีฬาที่น่าสนใจกันค่ะ
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคู่ที่แข่งขันกันก่อนในคืนนี้นะครับอิปสวิชเจ้าถิ่นสวมเสื้อสีน้ำเงินพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครึ่งแรกเจ้าถิ่นได้ประตูนำก่อนโดยมาคัส สจ๊วตยิงประตูที่ สิบสอง ของตนเองในฤดูกาลนี้ให้อิปสวิชขึ้นนำอย่างรวดเร็วในนาทีที่ แปด ครึ่งหลังอิปสวิชทำเพิ่มได้อีก สอง ประตูจากอลุนอาร์มสตรองนาทีที่ หกสิบสอง และเจมี่ครปแฮมนาทีที่ แปดสิบแปด หมดเวลาอิปสวิชชนะขาดลอย สามศูนย์ มี สามสิบเจ็ด คะแนนจากการแข่งขัน ยี่สิบเอ็ด นัด ส่วนสเปอร์มี ยี่สิบหก คะแนนจาก ยี่สิบเอ็ด นัดเช่นกัน และบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ไมอามี่ฮีทเจ้าถิ่นชุดสีขาวเฉือนชนะวอชิงตันวิซาร์ดได้อย่างหวุดหวิดในควอเตอร์สุดท้าย โดยนัดนี้โจนส์ทำ สามสิบเอ็ด คะแนน และทิมฮาร์ดเวย์ทำ ยี่สิบห้า คะแนน ช่วยให้ไมอามี่เอาชนะไปได้ในที่สุด เก้าสิบแปดต่อเก้าสิบเอ็ด คะแนน ไมอามี่ชนะรวดเป็นนัดที่ สี่ อยู่อันดับ สาม ของแอตแลนติกดิวิชั่น ส่วนวอชิงตันสถิติไม่ดี ชนะเพียง ห้า จาก สามสิบเอ็ด นัด อยู่อันดับรองสุดท้ายของกลุ่มเดียวกัน
หมดเวลาของข่าวเด็ดภาคดึกแล้วนะคะ กลับมาชมข่าวกันได้ใหม่ในช่วงข่าวภาคเช้า ห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ